กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox นะคะวู้ฮู้ วันนี้เราจะมาเล่นด่านภัยพิบัตินะคะ โอเคค่ะ อันนี้ที่อ๋อ ขึ้นที่สูงที่สุดนะคะ ที่สูงที่สุดก็แค่นี้ที่สูงที่สุดอ่ะ โอ้ยที่สูงที่สุดอยู่ไหนอ่ะที่สูงที่สุด บอกว่าน้ำจะมานะคะ น้ำจะมาถ้าไม่ไหลนะคะ โอ้ยไม่ใช่ละ เอ้ยน้ำมาน้ำมาช่วยด้วยเพื่อน ก็จะเป็นไงต่อนะเนี่ยอุ้ยตายแน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราจะตายแล้ว ตรงไหนล่ะเนี่ย ตรงไหนเนี่ยตรงไหนล่ะเนี่ยโอ้ย ข้างหลังก็มีอุ้ย โอ้ no อะค่ะตอนนี้เราก็ตายแล้วนะคะโอ้ยเพื่อนๆโชคดีเนาะ ด่านต่อไปจะเป็นอะไรนั้นต้องไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้ คือเครื่องอะไรไม่รู้ อันนี้ด่านแบบต่อไปก็คือ Happy House นะคะ Happy House บ้านแห่งความสุขเหรอ โอ้ใช่เลย เออนะจะไปเป็นด่านอะไรนะเนี่ย โอ้ยนอนนอนอ๋อนี่ไงข้างหลังก็มี รีบขึ้นไปนะคะอุ้ยอย่าเบียดกันดิเพื่อนเพื่อนขึ้นไปทีละคนนะไม่งั้นเดี๋ยวตก โอ้โหตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เราจะมาเต้นกันนะคะตึ๊ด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  ตึ๊ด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  ไม่เกี่ยวละ โอ้ น้ำน้ำน้ำอยู่ไหนไม่ใช่น้ำ ลาวาเหรอ Creative from the อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ อ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อถ้าลงมาอย่างนี้ก็ต้องเจ็บด้วยนะสิ คือบ้านจะเป็นแบบมอดไหม้นะคะ แล้วก็ต้องลอยอยู่ข้างนอก นี่หุ่นอะไรเนี่ย หุ่นไล่กาได้ไงเนี่ยอุ้ยติดหนึบมากเอ้ยดันดันดันเพื่อนดัน คนอื่นนี่ดันง่ายๆนะคะดูนะพี่เนี่ย ดันแค่เนี้ย ก็กระดิกเลยนะคะ ดันแค่เนี้ย ดันแค่เนี้ยเอง อุ้ยอุ้ย อันนี้ อุ้ยร้อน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 อุ้ยร้อนอย่าตายอย่าตายมือฉันไม่อยากตาย ไม่เพื่อนอย่างนั้นแหละ ได้ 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 yes ไปเพื่อน เอ้ย คนนี้นี่มันหุ่นรายการอุ้ยน่ารักเนาะคนนี้นะ ทำอย่างนั้นยังไง นี่ oh yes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  oh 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 yes โอ้ตายโอ้โห oh yes oh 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 yes โอเคค่ะ เพื่อนรอดก็หลายคนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็จะมาอธิบายต่อกันนะคะ อันนี้คือให้ซื้อสำหรับ RS นะคะ ก็ประมาณ 80 บาทนะคะวู้ อันนี้คือผู้รอดชีวิตนะคะ ชื่อ MISHA was Mix Mi Miss Misil was 10 รอดมา 232 นะคะ แล้วเราก็ 67 นะคะ ด่านต่อไปนะอะไรเนี่ยด่านต่อไป โอ้ยไม่รู้ด่านอะไรต่อไปเลย ขึ้นไปที่สูงกว่านะคะ จิ๊บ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  โอ้ยมันอย่าเบียดสิ อันนี้น่าจะเป็นอากาศหนาวนะคะ น่าจะเป็นอากาศหนาวนะคะว่าอากาศเป็นอย่างนี้แน่เลย อีเพื่อนอยู่ด้วยฉันไม่อยากหนาวตาย ออกออกเอ้ยโอเคค่ะ เราอยู่ตรงนี้นะคะ จิ๊บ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  อากาศหนาวเราก็ต้องหาที่นอนหลับ ฝันดี อากาศหนาว เราอยู่ข้างในเลยไม่เป็นอะไรนะคะ อุ้ยหนาวหนาวจุ๊บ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 โอ้โหโอ้โหหนาวหนาวเพื่อนหนาวหนาวอบด้วยกันอบด้วยกัน โอ้โห เป็นขโยงเลยเดี๋ยวอบ <laughs> เพื่อนอากาศหนาวเพื่อนเราต้องอบด้วยกัน เราต้องอยู่ด้วยกันนะคะเพื่อความปลอดภัย โอ้โหอัดอัดโอ้ยอย่าเบียดกันสิเพื่อน เบียดกันเบียดกันเอ้าเบียดกันเข้าไป โอ้โห เป็น map ที่สนุกนะคะ ก็มีหลาย map นะคะ ก็คือเขาจะแบบมีลาวา มีน้ำพุมั่ง มีน้ำท่วมมั่ง มีสายฟ้าแลบมั่ง มีฝนตกมั่ง มีอย่างงู้นอย่างนี้มั่ง มี ให้หลบ ให้อยู่ด้วยกันพวกเขาอบอุ่นก็เป็นต้นนะคะ เนี่ย อบอุ่นมาก เอ้ยหนาว ฉันหนาวอ่ะ เอ้ย เพื่อนฉันอยู่ด้วย ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ตรงนี้อุ่น โอ้ตรงนี้อุ่น ตรงนี้อุ่น อ้าว โอ้ยตรงนี้อุ่น เฮ้ยฉันไม่อยากหนีใจเอาเป็นอยู่แบบอย่างนี้นะเอา ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ตึ๊บต้นไม้โอ้ยรอดโอ้ยรอดรอดโอ้ยรอดรอดรอดเอา อะค่ะตรงนี้ก็เป็นแอปเปิลนะคะแอปเปิล ช่วยในการเพิ่มพลังนะคะน่าจะอย่างนั้นแหละค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาดูคะแนนของผู้รอดชีวิตกันนะคะตอนนี้เราได้67เหมือนเดิมอ่ะ68แล้ว คนนี้ชื่อ VM Joe 2 นะคะ58 DMD JDJ DJ ก็ได้เท่าไหร่นะคะก็ ไปดูเลยนะคะโอ้โหเมื่อกี้เห็นไหมคะเพื่อนแขนหลุดด้วยนะคะ ด่านต่อไปเป็นด่านอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะคะแล้วจะบินที่สูงก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย อ้าวเพื่อนตกลงไปเดี๋ยวนะต้องซูนก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวตกนะคะ ฉันขอเอ้ย ฉันขอไปอยู่ที่สูงหน่อยดิ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปเออขึ้นไปอย่างนั้นแหละเออเออขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป อันนี้ หนานอะไรเนี่ย อ๋อหนานลูกเห็บ ลูกเห็บตก อุ้ยตกเฮือ ตายเลยโอ้ตายเลยอ่ะเร็วเกินไปปะเนี่ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอซ์ด้วยนะคะบ๊ายบาย จุ๊บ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 